สวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับกับโก๋แขกChannel ครับ พามาเบิง นี่ครับการตีแนวของ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ครับตีแนวปลูกอ้อยครับ นี่ใส่ปุ๋ยไปน้ำที่รองนี่ลองนี่ ตีแนวไว้ครับรถปลูก ครับรถปลูก ที เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบครับ กับทีมงานไหลพ้นเจริญสองครับนี่ครับรถตีแนวกำลังมาครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ตีแนวครับ ฝังปุ๋ยข้างใต้พร้อมนะครับนี่ นี่ครับว่าไงก็มากล่องแล้วครับมากมากล่องปลูกครับ ไถผานยิบสองแล้วก็ มามากล่องให้รถปลูกปลูกเนาะครับเนาะ โอ้ หลายขั้นตอนครับเพิ่นเฮ็ดนี่ สุดยอดเลยครับ มาพามาชม เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ตีแนวครับตีแนวปลูกอ้อยครับ ตรงบ่ตรงอยู่ครับผู้มากล่องนะครับเนาะมาครับฝีมือสุดยอดเลยครับ การมากล่องเพิ่น การตีแนวเอาง่ายกะ ครับมาแล้วมาแล้ว ฝังปุ๋ยไปน้ำนะครับเนี่ย โอ้มึงกันนะครับผมก็เห็นได้เกลือ มันว่ามีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้มีหอดผานครับ โอ้เป็นขาริปเปอร์ครับข้างหน้าเอาปุ๋ยลงไปน้ำครับ นี่ แต่เป็นบักบักลีดทั้งหลังครับ โอ้หลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ <laughs> การปลูกอ้อย อุปกรณ์เยอะแยะครับ สุดยอดครับสุดยอด แล้วก็มีถังปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปพร้อมครับ มีตบปั้นแล้วก็มีผาน นี่การทำงานครับจนจำขาเลยครับ มึงโอ้โห ต้องฝีมือครับผู้ตีแนวนี่ ว่างอบ่งอโค้งบ่โค้งอยู่ครับผู้ตีแนวไว้ครับ ฮะประชมการตีแนวของ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ของทีมงานไร่พรเจริญสองครับ ว่าสิฝีมือซ้ำไหนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตรงเรียบครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับฝีมือ ฝีมือฝีมือครับ เอาไป สุดจัดเลยครับฝีมือเพิ่นบ่ธรรมดาครับ